อ่าก็เมื่อคืนนี้เองสดๆร้อนๆก็ตามคาดแหละ
ค่ะ สาม ตกชั้น สาม ทีม
ใช่ก็ท้ายตารางก็ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วสามเกมที่เหลือสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ
จ้ะ ค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีลงสนามหนึ่งเกมเป็นเกมที่เขาเรียกว่าเป็นการตัดกันเองของสองทีมที่หนีตกชั้นน่ะแต่ว่าด้วยสถานการณ์เนี่ย
อืม
ทีมหนึ่งนี่ค่อนข้างจะเรียกว่า เสียบท่อช่วยหายใจอ่ะพูดง่ายๆดีกว่า
<chuckles> ยื้อ
นะครับ
ยื้ออยู่
เมื่อวานก็ได้มือดีไปช่วยกระตุกปลั๊กออกปลั๊กเรียบร้อยก็จบ
อ๋อ ก็คือตายเลย สนิท
ใช่
<chuckles>
นะครับเมื่อวานนี้ก็หนึ่งคู่นะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่สนามคาเวนคอตเทจ
ค่ะ อืม
นะฮะในกรุงลอนดอนนะครับฟูแล่มเจ้าถิ่นซึ่ง
ค่ะ
สถานการณ์ร่อแร่เต็มทีเนี่ยนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบิร์นลีย์นะครับซึ่งเป็น
ค่ะ
ก็ยังไม่ปลอดภัยเสียทีเดียวนะเบิร์นลีย์เนี่ยในกรณีที่มาตัวเองแพ้รวดแล้ว
อืม
เกิดฟูแล่มฮึดๆขึ้นมาเนี่ยก็ยังยังมีโอกาสตกชั้นอยู่แต่ว่าเมื่อคืนนี้นะครับปรากฏว่าเป็นเบิร์นลีย์ทีมเยือนนี่โอ้โห
ใส่เต็มที่เลยไหมพี่
แทบแทบจะจบตั้งแต่ครึ่งแรกอ่ะ
หมายถึงว่าโดน โดนอีกฝั่งทับสนามบุกอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ใช่ คือเบิร์นลีย์เนี่ยมาได้ประตูนำก่อนจากแอชลีย์เวสต์วูดนะครับนาทีที่สามสิบห้า
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจริงๆก่อนหน้านั้นนี่ก็เฉียวไปเฉียวมาจะได้อยู่หลายทีแล้วนะ
อืม
นะครับแล้วก็มาขึ้นนำนาทีสามสิบห้าแล้วก็ นาทีสี่สิบสี่จะจบครึ่งแรกอยู่แล้วคริสวูดนะครับมายิงประตูเป็น สองศูนย์ อย่างสวยเลยลูกนี้
อื
นะครับ
ม
ก็ พอเบิร์นลีย์ขึ้นนำ สองศูนย์ เนี่ยครึ่งหลัง ฟูแล่มซึ่งก่อนเกม เอ่อเขาเรียกอะไรนะเงื่อนไขเดียวที่ยังจะยังอยู่รอดอยู่คือชนะเท่านั้น
อืม
แต่ตามหลัง สองศูนย์ หลังจบครึ่งแรกนะครับก็เลยครึ่งหลังก็ฮึดไม่ขึ้น
ค่ะ
นะครับฮึดไม่ขึ้นจบเก้าสิบนาทีก็เป็นนั้นว่าฟูแล่มก็แพ้เบิร์นลีย์ไป
อืม
ศูนย์ประตูต่อสองนะครับทำให้ฟูแล่มฉายาเจ้าสัวน้อยเนี่ยนะ
ค่ะ
เออก็ ตอนนี้เนี่ยมียี่สิบเจ็ดคะแนนจากสามสิบห้านัดนะครับ ตกชั้น แน่นอนเป็นทีมที่สามเรียบร้อยแล้ว
อืม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคะแนนตามหลังทีมอันดับสิบเจ็ดซึ่งจะเป็นอันดับสุดท้ายที่อยู่รอดเนี่ยนะครับก็คือเซาแธมป์ตันเนี่ย
ค่ะ
ฟูแล่มเนี่ยตามสิบแต้ม แต่ว่าเหลือเกมอีกแค่สามนัดคือมีให้เก็บแค่เก้าคะแนน
อืม ก็ไม่ทัน
ไม่ทันแล้วนะครับก็เป็นว่าได้สามทีมตกชั้นนะครับฟูแล่ม เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเพิ่ง confirm เอออะไรนะการันตีตกชั้น
<chuckles>
เพิ่ง confirm เพิ่งการันตีตกชั้นไปเมื่อวันอาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก่อนหน้านี้ที่ตกไปนานแล้วก็คือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด
อืม
ท้ายตารางก็ ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วสำหรับพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้
ก็เป็นไปตามที่ลำดับชั้นเดิม
อืม
อืม
นะครับก็ เสียใจกับแฟนฟูแล่มด้วยกลับลงไปฮึดกันใหม่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลหน้านะครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ส่วนเมื่อวานมีฟุตบอลลาลิกาสเปนหนึ่งคู่นะฮะแจ้งผลหน่อยกันแล้วกันก็คือเรอัลเบติสชนะกรานาดาสองประตูต่อหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ